นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะสิทธังนัชลิติประสิทธิลาภา ปัสันตะจิตตาสัทธาหูตุปิยังมะมะสัพเพชนาพหูชนาสัพเพทิสาสมาคตากาลภูชนะวิกาลภูชนาอาคัจฉายะอาคัจฉหิปิยังมะมะสีวลีจักมหาเีโรสภลาภูนิรันตรัง ตะมหังสังขังสิรสานมามิณโมพุทธายะสิทธังนชาลิติระสิทธิลาภาปัันตะจิตตาสัทธาหูดุปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสมาคตากาลภูชนะ วิกาลภูชนาอาคัตชายะอาคัตชาหิปิยังมะมะสีวลีจักมาหาถีโรสภลาภูนิรันตรังตะมะหังสังขังสิระสาณามิณโมพุทธายะสิทธังณชาลิติระสิทธิลาภาปัสันตะจิตตา สัทธาหุนตุปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสมาคตากาลรภูชนะวิการภูชนาอาคัจชายะอาคัจชาหิปิยังมะมะศีวลีจักมหาเถโรสภลาภูนิรันตรังตะมหังสังขัง สิรสานมามิ